มือนท่ามายัางนี่เข่ามามายังเบิ้งเท่าสองเพื่อท่าสองเพื่อยูดิซาลาเนาะโอ้ใครอิลิซาลาหมูนี่เบิ้งบรรยากาศแบบนี้เนาะแล้วกรมือฮือกะซิมีงานประเพณีประจำปีก็คืองานบุญสวงเฮือประจำปีสองภาษาของเมืองโค้งเโดนเนาะโ,โซนี่กัน้นนี่ตอนยังหน่อยอเห็นคันนี่โซนี่คนนี้โซนี่ก็เทน่าแล้วกป๊บกเวิร์ดบาร์นี่ 哈哈哈哈哈哈。 เด็กหน่อยเนาะเพิ่นมาเบิ่งมาเสียเฮืองส้วงสบายดีทุกคนเหมือนมาหกกระเป๋าแจ็คลุ่มฮาฮาฮาคือเก่าพี่น้องวันนี้เสห้องมากับโซฟาคือเก่าสบายดีโซฟาเหมือนี้เข้ามายังนี่เข้ามามายังเบิ่งท้าสมอ๋ออยู่ดีซาลาเนาะเขอะไร่เหมนเออคือหมือนเลยไอผู้บ่าว์สองคนเขาขึ้นแล้วบ่แหนบ่ทันอลไรซะจะกระซ่วงวะนี่จะกระซ่วงวะ เออแน่เพราะท่านสามนอ้อว <c oughs> ันนี้ตั้งใจสิาพามาเบิ้งขขาสอนเพื่อพี่น้องประทันสามเพลจังเลยน้อบานนี้โอูอ้ขายอิลิซาลาวันนี้เบิ้งบรรยากาศแมพี่น้อง <c oughs> เขาเอาเครื่องมาส่งอยู่เพื่อนก็เลยมาค่เนาอตั้งใจสิมาแต่ซีโม่คนแหละแต่ว่าเขาตูมาตต่มาส่งตู่มาส่งมาประกอบปุเนี่นยลงไป <c oughs> <c oughs> นัดนัดไใบเตยป้าป้าให้เผาซะเหลือ <c oughs> <c oughs> พิหานซีโม่ไอ อ้ยโซยายาซาโดเลยสูงเติบเรื่นี้แนลงไปวินหัวเว้ยนี่เป็นบรรยากาศน้ำเซนอกน้ำเซก็ลงแล้วมือันมากพ่อนี่น้ำเซขึ้นแถวๆนี่เรามาเบิ่งกเปตอยานเลยเบิ่งผพ้นดยนหนะยังมาเออโซ่พูยังไงซ่โยังคับโซ่เช่นน้ำบัวตายะมือเงินเขากะสีมัสเซอ์มือเลยมือนเป็นมืออันนั้น มืออื่นเป็นมือ,อ่าออกพรรษา,าพี่น้องออกพรรษาหละกะักกาเขาจาก็ไปใส่บาตรยานหนามยูวัดซื้อแล้วก็มือหื้อกะซิมีงานประเพณีประจำปีก็คืองานบุญสวงเฮื้อประจำปีสองภาษาของเมืองคงเสดนนอนิจัดข้นในวันที่วันที่เท่าไรมือฮื้อนี่แหละวันที่สองวันที่สามมือวันที่สองใส่บาตรจัดข้นวันที่สามเลยพี่น้องเด้อแลอ้วไปอยู่ใกล้ไกลับมาลินมาฮัวมาเทียมมามวนน้ำกันได้เนาะ บรรยากาศงามแห้งเด้อป่าดูเบิ่งนะสุดยอดเลยบรรยากาศยี่อกันเจ๊กล่องบากันมื่นละบ๊อยเม่นบ่ออมื่นละบ๊อยเนาะจบกันโอ้ยต้นเด้อย้าไปจังยูเบื้องขุ่นเขา็จะกระหาป่าเนาะยังพระท่านเด็กขืนสามเจตหาเศสแล้วมาเบื้องนี้เด็กหน่อยก็จะลงเห็นยังลงเล่ยนนานตี่อยู่แจ่แจ่นี่ยนี่ง่าไปเลยเดะนุ่มเศษ เดี <ève S 2> ๋ยวจังน้อยส่งของกับโซฟานอนสิพาาไปหล่อเบิ้งเขาจะจัดงานเขาเืินว่ามีการคบงานสร้างสรรค์นอมาขายเครื่องขายของกินแล้วก็มีสไลเดอร์แล้วก็สซมีเป็นหัวหลายอย่างบอย้วเขาเดินไปหอศห้าแนวกินนี่ จะใจเขาเด้อเขาบอมีเงินเดเอามาจะตังงบมากเรอ่เบรนวะเอาบอหนึงจะมาเบิ่งกันวาหาชิพันสิได้กินยังแน่สีอิ่มหรือบอนะป้าจาบอกให้เลี้ยงตังงบมากเหอป้านั่งเงินเลยเชียวาอยยนาเว้เอบตโต้เหอได้บได้เอ็บโตนะ หมื่นน้อยนึงวะได้หรือเปล่าเป็นยังได้เออไปจอดไกลๆบนนู่นหาหลอกนีได้ปะเตินไปขี่ไปน้ำก็ได้เออ่ไปจอดมองอันนั้นก็ได้มองสไลเดอร์ฮะเออนะเขาจอดกันแหม่ยางต้นงกันแล้วใช่เด็กหน่อยจุหนี่ไปว่าไปไปเข้ากองนับกันล่ะไปว่าไปหลอนับกัน เก่าลดจีมเนาะแต่ว่าเขามาแต่งขึ้นยังโคตรเฟีย้ยวแต่ว่านี่คือป้ายรัฐีนน่น้องเห็นบหมป้ายสี้ฝ่ายกาเราป้ายรัฐบาลซีนี่โอ้โซนิกขันนี้ตอนยังหน่อยเห็นคันนี้โซนิกมันมีโซนิกกับเพ่าอะไรป๊กเบิร์ตบ,บาร์นี่อป <laughs> ๊อกของไรวะเออบอจอด์ดี้ไปเอ่ยไปเองก็ได้ ไปเองก็ได้โอ้เขาเปิดเพลงเล่าพี่น้องเอ้ยแปลว่าผัวเขาเจนนนา้าจนอัเนาะเขาเจ้านอดอยู่นี่นะเขาซิม,มี่้องนามให้บริการ้าด้วยพี่น้องอยู่มองนี้คือห้องหนาเนาะกับผับรรดาเขาจะามาขายเครื่องในหางหานเนี่ยค่ะนะ่ะเขากับบอมี่มองอาบมองนง่เข้ามาอยู่นี้แล้วก็นอนดก็บหานทันเลยอยู่นี่กับซิมี่เป็นของกินนาะแม่ข้าวผัดใช่แหละมามาโซ นี่กันไปรถธรรมดาเขามันสีเหลืองเจสี่เด่บรนขายของกินเนาะขายขนมนี่มีขนมนำเด้อวันนี้คือบัวลอยปันไดเลยนี่อันนี้เสื้อขงมากนี่หมากอันนี้มันสมฉิมเลยหนึ่งกินยังไปเบิ้งเนื้อปิีงบ่เด่บรนขายเขานำโอ้มีหยาะเขานำเว้ย ของกินทุกอย่างหาผัาหาผ้ามันถืออยู่สิบเจ็ดบาทประมาณนั้นเนาะเออแม่ของกินเอาเงินทอดในเด้อเอาเงินทอดในเด้อ,อ,อ <laughs> ไปเดี๋ยวรอคือเด็กไปเบิ่งยังไปว่าไปเบิ่งซีซันของงานบุญตองมี่ยังบ้านเ,เชื่อได้เงินกินเผาโอ้ไปเหรอเขาเงินกินเผาอ,อะ่ะเออแล้วก็ซีมี่เป็นแบบ ปลาปูกเป่าเนาะสีสันนะเบืองสายดีอันนั้นปูกปเต่าไปเบิ่งมาวละ ส่องกลบายเสือผาอุ้ยค้ายเก่งและเพื่องนี้สไลด์เล็กหน่อยเขาจะมักมากในงานบุญงานยังนี่เป็นสไลเดอร์แต่ว่าสไลดเดอร์อีกันหนึ่งที่กูอยากพาเขาไปเบิ้ง าวอีกปีงี้นี่คือปเป็นกะแสเลยมูบองงัวเออใหม่เท่า้ๆน,นาาี่เอาหาใหม่ขายเลยเจาวะที่เอามาหาใหม่เออเอออาซิปใหม่ซะแน่ไปเลย,อ,ยอันนี้จะคล้องอาหารพอด้ายกล่องพอดไปป๋าเลยค่ะเห็นเจ้าจิ๊ดดอ,อกอเห็นว่าก็ได้เนาะขายดีบ่ขายอยูขอ่ขายหาดมืบอบุญเลยบ่ เออเมื่อสีผ้าคนมาอุนนุนนะกับสองคนคือเก่าหน่แหละมึงนึกใครดีบ่บัตจักใหม่นี่ฮะหาหกหล่อยบนบ่โอ้ย่างโหดมือนงงาหากล่อย เบิร์รนลบว์แมน F4 แล้วเครื่อ,นน <c oughs> องคาเขากับคลายของน่าเป็นเครื่องตอนยังหน่อยมากหมักเลยเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ยแนวลินคางอาวุธคางอาวุธของพับจีอูสไนเปอร์สไนเปอร์จนสนิทเลยมั้งวุ้นตะกี้สนิทแล้วยิงฟังๆ่าเออบุ้นโซ่เฮอนยังทได้ต้องร้อยเงินมาสือปืนาาานี่แหละธรรมดานก็ไปสือแบบแนวลินคุณยิงคุณยิงอันนี้เฮอไปสืบปืน ยิ่งเขาเบาน้ำพากันนั้นกันนั่นแล้วมาเบิ่งอันนี้อีกเขาขายาันพี่น้องเครื่องหัตตะรำเล่าโดยเครื่องมันจะใส่เหนื่อยอันนี้ของมาตุนปักซองโอ้ปักซองปักซองปักซองบริเวณเอามีหมองเห็ดบ่มีหมองเห็ดบ่โอ้โหเกิดอะไรอยู่หาทางไงานเออหรือว่าอันนั้นมีหมองผลิตแตเมืองมุ่นบ่เป็นงานซีมืองแล้วพี่น้องวุ้ยจะเป็นงานโอหักนักแท้ๆเด้อเบิร์กเบิรนกเข้คลาย ของกินแต่ว่าต่อต้อไปหันเดียวมืออื่นคนก็สิม,มาขายหลายก,นนกว่าน,นี้เนาะเพราะว่ามือนี้มืออื่นมืออื่นนี่คนเริ่มมากเลยมาเริ่มตัง้งขายตั้งบูธขายลอลไรเพราะว่ามือน,นี้คนบลายปันไดอีกอย่างมืณหภูมิเล็กออกเด้เอใครอยากสื่อเลยกับสื่อได้เดี๋ยวสองไปเอาปิ่งก่อนเอากินกินสิแซ่บคำเดียวแล้วรอด มื่นปะรสขตมว่าจะคำาะไบรายังเลยแล้นี่ชื่อบ้อหอนเนาะเอาสื่อขนมเนาะเดียวบะพี่ดิกะนาจะยกพอดีเนาะเดี๋ยวสีเมื่อไปไว้พระจันทรดีก่อนนีเปนืนไว้พระจันทร์ิตองเหรียนเนาะเอ้ยนี่ชิ้นหาจะเน่มือเดือนเลยสำหรับพี่อตัวลาไปเดีดอกไม้พี่น้องก็ผัตต